สวัสดีครับ สวัสดีชาวเกมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพี่จินอีกแล้วนั่นเองหลังจากหายไปนานวันนี้ก็มากับรายการที่มีชื่อว่า ทำไปเพื่ออะไร EP 1นั่นเองซึ่งวันนี้มีกิจกรรมเข้ามาใหม่ ซึ่ง เดือนใหม่มันก็ต้อง Booyah เฮ้ย free pass วะ Booyah Pass เด็กถูกแล้ว ซึ่งรอบนี้จะมาในแบบอะไรมารายการทำเพื่ออะไร ตอบโจทย์กิจกรรมนี้แน่นอนนะผมมา
Okay.
ตาม step เลยนะผมก็สามารถเลื่อนได้ระหว่าง 400 หรือว่า 900 นะผม900 ก็เลื่อนไปจนถึงเวล 50 เลยนั่นเอง และที่สำคัญคือนี่ สำหรับ คนงบน้อยสามารถมาสุ่มได้นะผมวันนี้รายการทำเพื่ออะไร ก็จะมาสุ่มกันนี่มาดูกันระหว่างเลื่อน 400 กับสุ่มอันไหนจะหมดน้อย หรือว่าหมดเยอะกว่ากันนั่นเอง
Okay.
นี่นะผมก็สามารถเลื่อนได้ 400 เฮ้ย ปกติมัน 405 ป่ะ เอ้า 405 เหรอ 400 ถูกแล้ว แล้วก็ชุดของน้องก็จะประมาณนี้ แยกได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 ชิ้นด้วยกันนะผม นี่หน้าตาหมวกก็ประมาณนี้ เสื้อประมาณนี้ ไม่ลงละเอียดมาก อันนี้ก็น่าจะเป็นกล่องดวงใจหรือว่ากล่องศพที่น้องๆรู้จักกันนั่นเองนะผมเป็นน้องเป็ด ไม่ใช่เป็ดน้อยนะ เป็ดตัวใหญ่เลยเนี่ย และต่อมาจะเป็นชุดผู้ชาย นี่ชุด บอกว่าโคตรเท่นะผม แต่ว่า ไม่ใช่ชุดนี้นะ นี่มันคือชุดนี้ <laughs> ไอชุดเมื่อกี้มันต้อง เลื่อนหรือว่าอัพโทเค็นนั่นเอง ใช้โทเค็นในการอัพนะผมมา ชุด พี่เขาเรียกว่ากู้ภัยทางน้ำละกันนะผม เฮ้ยรองเท้ามันเท่ว่ะ กางเกงก็ได้นะ แต่เสื้อนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แยกได้5ชิ้นเหมือนกัน และต่อมาจะเป็น skin M60 ที่น้องๆคุ้นเคยนะผม ค่าสถานะของปืนก็จะเป็นระยะบวก2 ความเร็วเคลื่อนที่บวก1 ล็อบแม่นยำนั่นเองซึ่งปืนนี้ บวกเพื่ออะไรไม่เข้าใจเหมือนกัน และมาด้วยกับ ไอวอล Baby Shark เฮ้ย ไม่ใช่ไอวอลฉลามนั่นเองนะผม ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นกระเป๋าเนาะ กระเป๋าสมอเรือ เชียโด เว็บแรกก็หน้าตาโง่ๆ อัน2ก็น่าจะเป็นแบบเข็มทิศ เว็บ3ก็เป็น สมอเรือนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็น มีดสั้นปะ มีดหัวตัดอ่ะ ไม่ใช่คาตานะนะผม มันเป็น มีดหัวตัดนั่นเอง เป็นปลา อะไรวะ ปลา ไม่ใช่นะผม <laughs> ไป ซึ่งถ้าใครจะเลื่อน 400 ก็สามารถเลื่อนได้นะผม คลิกเข้าไป แต่รายการทำเพื่ออะไร ไม่ได้มาซื้อนะผม มาสุ่ม มาดูกันว่าพี่ทำไปเพื่ออะไร ซื้อก็ได้นะ นี่ แล้วก็เหมือนเคยนะผม แลกเปลี่ยนใช้ 5 โทเค็นในการแลกบัตร เลื่อนขั้นนั่นเอง ใช้ 20 เพื่อแลก 1 จิ๊กซอว์หนึ่งมา ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผม กดสุ่มไป เชียร์ดอ เชโด โอ้ย 1รัวเลยเหรอ อย่างน้อยก็มี 3 ตอนนี้พี่ได้มา 7 โทเค็นนะนั่นเอง ไป ก็ได้อยู่นะ ครั้งแรกนะ ไปแล้วนะผม ครั้งต่อไป 45 ครั้งที่ 2 จัดไปครับผม แต่วันนี้ฮึบ 3 มาว่ะ 6 ว่ะ ประมาณ 16 โทเค็นแล้วนั่นเอง มา ครั้งที่ 2 แล้วนะ ครั้งที่ 3 มันคุ้มไหมวะ ไม่ <laughs> เป็นไรวะ กดไปครับผม ไหนๆก็มาเกือบครึ่งทางแล้ว โอ้ย 5 โทเค็นมาว่ะ นี่ไง ได้มาแล้วนะผม 1 จิ๊กซอว์ จัดไป นี่ตอนนี้ก็มี 1 มา แลกเป็น 2 ซะก่อนเลย ไอ้ นี่ 2 ขาดอีก 3 จัดมาผม 45 ครั้งที่ 3 ไป 4 หรือว่า 4 วะ ช่างมันเลยกัน <laughs> เฮ้ย 5 โทเค็นมาว่ะ นี่อย่างตึง 15 ขาดอีก 5 โทเค็น ฮึบ ฮึบ 2 3 ไอ้ ครบ 8 โทเค็น เฮ้ย ครบแล้วนะ จัดไป ขาดอีก 1 ใช่ปะ เอาขาดอีก 2 ขอโทษที มา รายการทำเพื่ออะไรจะไปให้สุด เหลืออีก 200 กว่าเพชร เฮ้ย ได้อีกใบหนึ่งปะ เฮ้ย พี่ว่ามันดีกว่านะ ดีกว่าไปเลื่อนนะ พี่ว่านะ หรือว่าอาจจะไม่ใช่นะ ฮึบ มาดิ เฮ้ย นั่นไง ครบแล้ว หารายการทำไปเพื่ออะไร เพื่ออะไรก็ไม่รู้ เพื่อประหยัดงบไหมครับ ตอนนี้ก็ 5 จิ๊กซอว์ครบ มาแลกกันเลยนะผม ไม่พูดพร่ำทำเพลง จัดไป แลกมาเป็นเรียบร้อย ไป เดี๋ยวเราไปเลื่อนกันเลยดีกว่า ปึ๊บ นี่ พรีเมียม Booyah Pass นั่นเอง จัดมา ปลดล็อกแล้ว 10 ครั้ง รับมาผม ของทั้งหมด ตอนนี้ก็ได้ชุดผู้หญิงมาเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ก็น่าจะเป็นเลือกตัวละครว่าแต่ว่า พี่มีครบแล้วนะ ไม่รู้จะเลือกอะไร มันครบแล้วจริงๆ เฮ้ย <laughs> มันไม่มีตัวให้เลือกเลยเว้ย ไปครับผมก็ส่งไป ก็ประมาณนี้นะผม รายการทำไปเพื่ออะไร สรุปทั้งหมดหมด พี่ว่าน่าจะคุ้มกว่าเลื่อนนะ เดี๋ยวพี่จะขึ้นเพชรไว้ให้นะผมว่าทั้งหมดหมดไปเท่าไหร่ และกี่เพชรนั่นเอง
Okay.
สุ่มกี่ครั้งได้วะ ประมาณ 5 ป่ะ น่าจะ 5 ครั้งนะ เดี๋ยวขอแต่งตัวแป๊บนึง เอาเป็นตัวนี้ได้ครับนะผม 5 ครั้ง น่าจะไม่ถึง 400 นะ เพราะว่าตอนนี้เพชรพี่เหลืออีก 165 คุ้มนะ มันอาจจะอยู่ที่ดวงของแต่ละคนก็ได้นะ เฮ้ย บางทีนะ <laughs> แต่สำหรับพี่กิจกรรมนี้แนะนำว่าให้สุ่มดีกว่านะผม เพราะว่าโทเค็นจิ๊กซอว์ออก 2 ครั้ง 2 ชิ้นด้วยกันนะผม เฮ้ย โอเค อย่าลืมเข้าไปจัด เข้าไปเลื่อนกันได้นะผม ตอนนี้น้องๆอยู่ที่เวลเท่าไหร่กันแล้ว อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่ด้วย แล้วก็ โอเคครับผม ก็จบไปแล้วนะผม สำหรับรายการที่มีชื่อว่าทำไปเพื่ออะไร EP 1 นั่นเอง อย่าลืมเข้าไปจัดเข้าไปสุ่มกันได้นะผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า I say goodbye สวัสดีครับ ไปละ เดี๋ยวค่อยมาต่อ EP 2 แล้วกัน